บางครั้งฮีโร่ไม่ได้เกิดมาพร้อมผ้าคลุมหรือพลังวิเศษ แต่เกิดจากหัวใจที่กล้าที่จะหยุดโลกทั้งใบเพื่อปกป้องใครสักคน นี่คือเรื่องราวของฮีโร่คนหนึ่ง เอ้ย ตัวหนึ่ง อือหือ นี่มันไอรอนแมวชัดๆ มีการสแกนความปลอดภัยซะด้วย และแล้วภารกิจของฮีโร่ก็เริ่มต้นขึ้น นี่สินะ แมวฮีโร่กั้นรถให้คุณยายข้ามถนน ในวันนั้นทั้งคุณพ่อและคุณลูกก็ปฏิเสธความน่ารักของฮีโร่ไม่ไหว พากลับบ้านเลยละกัน
I'm a legend, I, I'm a legend,
และในวันนั้นชีวิตของแมวตัวหนึ่งก็โด่งดังเพียงชั่วข้าม
I'm a legend, I, I'm a legend, never second.
คืนเขากลายเป็นเซเลบที่ผู้คนเรียก
I'm always rising up, all ascension.
เขาว่ามิสเตอร์สต็อป The Hero
I'm a legend,
The world is stunned by a new hero, Mister Stop the Hero, the cat who stopped traffic to help an elderly woman cross the street.
I'm a legend, I'm a legend, I'm a legend. I'm always number one, never second. All ascension, incredible, raising the stakes, unforgettable. Ahead of all the ops in the race, I watch the walls form cracks. When I blaze a new trail, they wanna follow my tracks, but they feel the trick to step back. Unbeatable, I'm making plays unrepeatable, plans
แต่แล้วความดังของมิสเตอร์สต็อปก็ทำให้เรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น เจอเจ้าของเก่ามาทวงคืนซะงั้น ไม่น่าเชื่อว่าอดีตที่จากมาจะตามมิสเตอร์สต็อปให้กลับไปสู่จุดเดิมอีกครั้ง และแล้วมิสเตอร์สต็อปก็กลับมา เพราะฮีโร่ไม่เคยหายไปไหน พร้อมกลับมาดูแลและปกป้องคุณในทุกเส้นทาง Compact Brake มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมเบรกด้วยมาตรฐานยุโรปและอเมริกา เพื่อความปลอดภัยในทุกเส้นทาง Compact Brake Innovate for Excellence.